ครับ
ครับผม
ผลัดฮูลาฮูปไป
ดอกโศกกันแล้วดอกโศก ดอกโศกกันแล้ว นี่วันนี้นะดอกโศก เอ้ดอกโศก
ไป ศรีวิชัยมาแล้ว
ไปแล้ว
อ๋อเนี่ยครับก็จะได้
เออดูลีลา
คู่ต่อสู้ดูคู่ต่อสู้หน่อย
ดูลีลา
ดูลีลาแล้วครับ
นี่นะครับ ม่วงน้อยสีเตี้ยสีวิชัย
ศรีวิชัยได้เปรียบเอาที่ผูกก็ไว้ประยอมโต๊ะฮักเกอร์
สีวิชัยนี่โดนมาน้อย เพราะคนแรกสีวิชัยมามีแอล
เอาไปแล้วเอ้ยม่วงน้อยมาดึง
มาแล้วม่วงน้อยนี่ม่วงน้อยมาแล้ว
อ๋อสีเตี้ยศรีวิชัยละ
สีวิชัยโดนแอลแล้วสีเตี้ยสีเตี้ย
สีเตี้ย
สทท่านสทว่าไหนสีเตี้ย
เอาไปดึง เอา
พอม่วงน้อยพอม่วงน้อย
ม่วงน้อยมีรอมีรอมีรอ
ม่วงน้อย ม่วงน้อยมาถามข้างครับเดียวกันได้ สีวิชัยแอลมีไหนสีวิชัยแอล
แอลอยู่ไหนศรีวิชัยแอลอยู่ไหน
สีวิชัยแอลมีไหน้
โอ ย
หายดอกโซ ดอกโซกระจายตัว
กระจายกระจายกระจาย
ดอกโซกระจายเอาล้อตัวเร็ว
อ๋อ อันนี้
ดอกโซมาแล้วดอกโซ
ม่วงน้อยเข้าไปแล้วเอาดอกโศกโชว์
ดอกโซ ดอก